ยุคนี้เนี่ยคอนเทนต์มีค่ามากกว่าใบปริญญานะเว้ย คุณจะขับ LINE MAN ถ้าคุณมีคอนเทนต์คุณมีโอกาสมากกว่าจริงไหมคุณเป็นพนักงานประจำคุณมีคอนเทนต์ลงโซเชียลคุณมีโอกาสมากกว่าจริงไหมถูกไหมคุณคิดดูเลยตอนนี้ทุกอาชีพใครมีคอนเทนต์คนนั้นมีโอกาสมากกว่าเว้ยความหมายคือในสมัยก่อนถ้าคุณทำออนไลน์เนี่ยมันเป็นยุคของ follower is God คนมีผู้ติดตามเยอะคือพระเจ้า เพราะโพสต์อะไรขายอะไรคนเห็นเยอะ คนเห็นมากกว่า พูดเสียงดังกว่า พอทำอะไรก็เลยรวยง่ายกว่า รวยได้มากกว่า แต่ยุคนี้มันเป็นยุคของ Content is God ณตอนนี้ออนไลน์ไม่สนใจคนที่มีผู้ติดตามมากแค่ไหน เขาสนใจแค่ว่าคอนเทนต์ของคุณทำให้คนชอบไหมทำให้คนสนใจไหม ถ้าคอนเทนต์ของคุณตอบโจทย์คน คุณไม่ต้องมีผู้ติดตามก็ได้ คุณก็สามารถขายได้รวยได้ ดังนั้นนี่คืออะไร หลายคนบอกว่าตอนทำออนไลน์คนที่เข้ามาแรก ๆ เท่านั้นแหละที่รวย เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นยุคของ follower is God ไง แต่ตอนนี้พอมันเป็นยุคของ content is God คนตัวเล็กที่เพิ่งเริ่มที่ไม่มีผู้ติดตามเนี่ย มันมีโอกาส มันมีช่องว่างเล็กๆ ช่องว่างที่คุณจะสามารถแทรกเข้าไปได้ และผมก็ไม่รู้ว่าเทรนด์นี้จะเปลี่ยนไปอีกเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนอีก ยุคนี้คือยุคคอนเทนต์ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาพวก AI อยู่นะครับ เพื่อที่จะทำล่วงหน้าไปก่อน ทำก่อน รวยก่อน สิ่งที่คุณต้องทำคือไปเปิดช่อง TikTok ซะ เปิดเพจซะ แล้วฝึกทำคอนเทนต์ คือไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามอ่ะ คุณต้องทำคอนเทนต์เว้ย คุณจะขับ LINE MAN ถ้าคุณมีคอนเทนต์คุณมีโอกาสมากกว่าจริงไหมหมอที่ทำคอนเทนต์ลงออนไลน์มีโอกาสมากกว่าจริงไม่จริง ถูกไหมคุณคิดดูเลยตอนนี้ทุกอาชีพใครมีคอนเทนต์คนนั้นมีโอกาสมากกว่าเว้ย ใบปริญญาเนี่ยอาจจะทำให้คุณอัพเงินเดือนไม่ได้ คุณมีคอนเทนต์คุณทำเป็นเนี่ยผมบอกเลย คุณมีโอกาสมากกว่านะ จริงไม่จริง เอาแค่นี้พอคุณรู้ไหมว่าพนักงานของผมไม่มีใครมีใบปริญญาสักคนอะเชื่อไหมพนักงานที่ทำงานกับผมเนี่ยทีมงานผมไม่มีใครมีใบปริญญาสักคนแต่เขามีคอนเทนต์เว้ย ผมดูคอนเทนต์ปุ๊บผมรับเลย ที่สำคัญเงินเดือนเขามากกว่าคนจบปริญญาตรีด้วยซ้ำไป ปริญญาตรีสตาร์ทเท่าไหร่15,000ของผม 17,000 19,000 20,000ครับ หลายคนบอกว่าอย่าไปทำดีมาก อย่าไปทำงานหนัก เดี๋ยวได้งานเพิ่ม ทีมงานผมคุณทำงานดีผมให้โบนัสทุกเดือน ไม่เกิน 2-3 เดือนบางทีผมอัพเงินเดือนให้เลยเพราะคุณทำงานดี คนเป็นครูที่มีคอนเทนต์ก็มีโอกาสมากกว่า เพราะว่าเงินมันมาจากคน ถ้าคนเห็นคุณเยอะคุณก็ได้เงินเยอะ แต่ถ้าคุณไม่ทำคอนเทนต์คนก็เห็นคุณน้อยอ่ะ เงินมันก็น้อยตามอ่ะ โอเคไหมดังนั้นนี่คือยุคที่คนตัวเล็กมีโอกาส ดังนั้นคุณจะต้องเปิดเพจเปิดช่อง TikTok คนไม่ดูคนดูไม่เป็นไรฝึกทำคอนเทนต์ก่อน มีอะไรใกล้ตัวเอามาทำก่อน คุณอาจจะยกแก้วขึ้นมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแก้วไปเที่ยวร้านอาหารทำคอนเทนต์ทำไปก่อนทำเยอะๆ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกผมจะทำอะไร ผมแค่ชอบอ่านหนังสือ ผมก็แค่เอาหนังสือมาอ่าน แล้วก็สรุปให้ทุกคนฟัง แค่นั้นผมยังไม่รู้หรอก แต่พอทำทำทำเยอะๆผ่านไป 1 ปี เริ่มจับจุดได้ให้คนชอบอะไรเฮ้ยจุดนี้คนชอบ จุดนี้คนไม่ชอบ จุดนี้ชอบแล้วทำเงินไม่ได้นะ จุดนี้คนชอบแล้วทำเงินได้นะ ถ้าเอาแต่พูดคำคมอย่างเงี้ยทำเงินไม่ได้หรอกต้องทำยังไงมันถึงจะทำเงินได้เฮ้ยคุณจะเริ่มรู้พอคุณทำมากปุ๊บคุณปรับตัวไวพอปรับตัวไวคุณจะสำเร็จ